สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับ ขวดละ 240 บาทรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ 7 โตฮอด 10 โตนะครับ อายุกะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ 5 มื้อขึ้นไปนะครับ บ่เกิน 45 มื้อ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาร์โบม็อก ขวดขนาด 30 มิลลิลิตร ขวดหนึ่งใช้ได้กับน้ำหนัก 300 กิโล ใช้ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากลากเกลื้อน เหลือบไรนะครับ งัวอายุตั้งแต่ 20 มื้อขึ้นไปใช้ได้นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่บ่มีผลนะครับ ใช้ได้นะครับ ขวดละ 100 บาทนะครับ เงินโอนค่าส่ง 50 บาท เก็บปลายทางค่าส่ง 70 บาทนะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับ ดอม่านะครับ ขวดขนาด 100 ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ 20-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ ขวดละ 150 บาทนะพี่น้อง เงินโอนส่งฟรี เก็บปลายทางก็มีค่าส่งนะครับ เพิ่มอีก 20 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้อง หญ้า ไอ้งัวนะครับพี่น้อง เล็มหญ้านะครับ ยามมื้อแลงนะครับ 4 โมงครึ่งนะครับ กำลังจะเข้าคอกนะพี่น้อง ก็อยู่ที่ฟาร์ม NL นะครับ นิลละออฟาร์มนะพี่น้อง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ เลี้ยงงัวแบบปล่อยแปลงนะครับพี่น้อง กินหญ้า 100% นะครับ แปลงปล่อยนะครับพี่น้อง ชุดที่อยู่ในแปลงปล่อยก็จะกินหญ้า 100% นะครับ บ่มีตัดหญ้าให้กินนะครับ บ่มีหัวอาหารนะครับ บ่ได้เสริมฟางนะครับ กินหญ้าล้วนๆนะครับพี่น้อง อยู่ในแปลงนะครับ แล้วก็จะมีแบบปล่อยเอาเข้าไปในบ้านนะครับ ก็จะเป็นงัวใกล้คลอดนะพี่น้อง งัวเลี้ยงลูกนะครับ งัวหย่านมนะครับ อันนั้นก็จะมีตัดหญ้าให้กินนะครับ เพราะว่าอยู่ในบ้านนะครับ ตัดหญ้าให้กิน มีอาหารเสริมแด่นะครับ งัวหย่านมนะครับ เพราะว่างัวหย่านมแยกไปเนี่ยมันจะทรุดจักหน่อยนะพี่น้อง ก็ต้องเสริมหัวอาหารจักหน่อย เพื่อว่าบ่ให้มันทรุดโดนนะครับ ผมไปเบิ่งบรรยากาศกินหญ้านะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะพี่น้อง ขวดละ 240 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ 7 โตฮอด 10 โตนะครับ อายุงัวก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ 5 มื้อขึ้นไปนะครับพี่น้อง บ่เกิน 45 มื้อนะครับ เดี๋ยวโคนเขามันจะแข็งนะครับ แล้วก็มี ยาถ่ายพยาธินะพี่น้องแบบลาดหลังนะครับ คาร์โบมอกนะครับพี่น้อง ขวดละ 30 มิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่งัวอายุ20มื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับพี่น้องเทราดหลังเลยนะครับบ่ต้องผสมน้ำนะครับ ขวดละ100บาทนะครับพี่น้อง ค่าส่งเงินโอน50บาทนะครับเก็บปลายทางค่าส่ง70บาทนะครับพี่น้อง แล้วก็มียาไล่แมลงดอม่านะครับขวดละ100ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ 20-30 ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ ขวดละ150บาทนะพี่น้องเงินโอนส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางก็ เพิ่มค่าส่งนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเนี่ย อาจารย์เกางัวตัวนั้นไว้อยู่นะครับพี่น้องมันกวนนะครับ ก็อากาศดีนะครับพี่น้อง วันนี้ฟ้าเปิดอากาศดีงัวกำลังจะเข้าคอกนะครับ ผู้ใดสนใจเข้ามาเบิ่งงัวนะพี่น้อง เดี๋ยวผมขึ้นติดต่อเบอร์อาจารย์ให้นะครับ เพจกับ NL นิลละออฟาร์มนะครับพี่น้อง อาจารย์เลี้ยงผู้เดียวนะครับนี่ งัวประมาณ30 กว่าตัวได้นะครับ ทั้งในบ้านทั้งอยู่ในแปลงนะครับ เลี้ยงผู้เดียวนะครับเนี่ย ดูแลผู้เดียวผสมเทียมเองนะครับ จัดการใหญ่งัวเขาคอกนะครับ ผู้เดียวเลยนะพี่น้อง ถึงผสมเทียมนะครับ ผสมเทียมกับผสมผู้เดียวนะครับ จับผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวค่อยๆเฮ็ดนะครับตอนเขาคอกเขาซ่อง นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคนนะครับพี่น้อง ที่ เลี้ยงงัวด้วย ใจมักนะครับพองัวมา งัวลงมา3 รอบแล้วนะครับพี่น้อง ก็เลี้ยงคือเก่านะครับ ก็ให้เบิ่งระยะเวลาในการเลี้ยงนะพี่น้องกว่าจะมาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่า ถึงอดทนถึง หลายอย่างนะพี่น้อง ผ่านปัญหามาหลายๆอย่างมันก็บ่แม่นง่ายนะครับ กำลังอยู่ดีเลยครับอาจารย์
เนี่ยถ้าอากาศอย่างเงี้ยเนี่ยกิน นี่ถ้าบ่าวม็อบไม่มาผมก็ยังไม่ได้ออกมาผมเสร็จจากในบ้านบางทีมามันก็เข้าเองเลย เพราะ
อ๋อ
มันอยู่ล็อกอย่างนี้เดี๋ยวมันเข้าเองได้ก็ปล่อย
ครับ
มันเรามาก็ เนี่ยอย่างเงี้ยเราเอามันเข้ามันก็ยังบางตัวมันก็กิน จังหวะมันแห้งไงบนนี้มันโคกๆเนี่ยแล้วมันมีหญ้าแหวนปนเนี่ยนี่ถั่วมาต้าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ครับ โอ้ ครับ
ที่ผมบอกนะไอ้ตรงไหนที่มันเป็นขี้มันก็ไม่กินเนี่ยมันจะมีถั่วมาต้า เนี่ยมันจะมีทั่วไปแล้วไอ้เนี่ยเม็ดมันเหมือนพวกต้อยติ่งไง
ครับ
ถ้าเป็นเม็ดมันก็แปะมันขึ้นง่าย
ครับ
ยิ่งเป็นดินทรายนะถ้าตอนฝนแรกๆตกมันจะขึ้นเป็นแหนเดี๋ยวเราจะเห็นพวกหญ้ามันตายใช่ไหมพอฝนลงใหม่ๆเนี่ยนี่
ครับ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ทางนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นแหนเลยแล้วพวกเนี้ยมันเป็นเง่าเหมือนต้อยติ่งอ่ะมันไม่ตาย เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรดน้ำนะเอาเนี่ยลาดบาทก็พอได้นะ ลาดทิ้งไปเลยมันก็พอได้เล็มอ่ะ
ครับ
พอแก้ขัดได้เลย เนี่ยก็ลาดไปเนี่ยถั่ว มันจะหมกอยู่กับหญ้า ไปดูที่อิ่มปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้เนี่ยนะ
<laughs> กินดีเพลินดีนะครับในแปลง
เห็นไหมบึ๊ดบึ๊ดมันดึงเนี่ย
ครับ ฟังเสียงกินหญ้าแล้วมีความสุขนะครับ
ปึ๊ด ปึ๊ด เนี่ยถ้าฝนไม่ตกก็แต่ผมว่าปีนี้ฝนสำหรับคนเลี้ยงวัวเหมาะดีจังเลยพอดีพอดี
ครับ
น้ำไม่บ่า ยุงก็ไม่ค่อยเยอะ เนี่ยถ้าลมออกเนี่ยยุงแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนลมหนาวนะบางทีมันชิวเนี่ย
ครับ
ลมจะตะวันออกตะวันตกอย่างนี้ ก็พยากรณ์อากาศเขาว่าไง <laughs> ผมว่าตุลาแล้วเนี่ยเผลอแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็
<laughs>
15แล้วแม้ครึ่งเดือนก็ไปแล้ว
ครับ
พอปลายตุลามันก็ ชิวอีก
เดี๋ยวก็ลมหนาวแล้วนะครับ
19/5มันจะหูกินกิน พิมพ์ก็
ไอตัวไม่โบ๊ทเนี่ยนะครับ
นั่นน่ะ ไอ้ JDH มันโซ่ 19/5แม่มันก็อีตัวที่ว่าอยู่ข้างในที่ว่าลูกมันสีครีมครีมอะ
อ๋อครับลูก
นั่นแหละมันก็ตัวเมีย
ไอ
แต่อันนี้มันแยกเพศอันนู้นก็แยกเพศมันก็ได้ตัวเมียติดเหมือนกันนะ
ที่ลูกวีโก้สีครีมครีมอะนะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อนี่
มันก็แล้วแต่จังหวะมันก็แล้วแต่จังหวะครับในตัวนี้พี่
พี่เขา
ไอ้ย่นทำงานมันย่น
<laughs> ได้แน่คราวนี้
ว่าจะไปอยู่กับใครนั่นแหละ
ท้องแน่
แต่คนก็ไม่ค่อยถามนะ
ครับ
แต่งัวเล็กถามอีก
ตัวผู้อะนะครับ
อันนี้ผมก็บอกว่า 80,000 อย่างตัวผู้มันก็ 70,000 ก็ 60,000 อย่างเงี้ย
ก็ต่างกันแค่อีก หมื่นสองหมื่น
มันพอบอกแบรนด์ลำพญากลางคนก็ไม่ ผมบอกลองมาดูนะ
ติดแบรนด์นะครับ คน
มันผมว่าแบรนด์เราต้องดูตัวด้วยใช่ไหมแบรนด์อะไรก็แล้วแต่เราดูตัวงัว
ต้องสำหรับผมนะผมจะดูตัววัวก่อนนะครับ
พ่อตัวไหนถึงถามพ่อเราอย่าไปพ่อตัวนั้นลูกจะเป็นอย่างมันมาไม่เป็นอย่างที่เราหวังก็ได้
ครับ ครับ
เราดูตัวงัวก่อนถึงถามว่าพ่อตัวไหน
ไปซื้อ
ลูกแม่
ไปดูวัว ถ้าผมดูผมก็จะดูตัวก่อน ถ้าชอบถึงจะถามพ่อแม่
มันเป็นอย่างไง
ครับ
แต่มันก็ไม่ผิดไหมอย่างไอ้ดำอ่ะ
ครับ
พอเห็นปุ๊บชอบ อ้าวเราก็ลองไปดูที่แม่มันก็ลูกโปรจินี่ซับเช็คแม่มัน
ครับ
เอ้ยแม่มันไอ้นั่นไว้ไอ้ กิฟฟินแมนโซ่276ก็พ่อนอกใช่ไหมแล้วไอ้ตัวมันเองนะเป็นลูกโปรจินี่ซับเช็คอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ไปเข้าแม่มันก็พ่อตามันก็คือเป็นงัวนอกนำเข้าเหมือนกัน
ครับ ครับ
มันก็ออกมาเป็นอย่างนั้น พอไปไอ้เอาโปรจินี่ไปใส่ลูกไอ้จูดเนี่ย
ครับ
มันก็พันธุกรรมของมัน ก็จะถ่ายทอดมาแบบ อย่างคารูมันก็พ่อไอ้โปรจินี่ มันก็ถ่ายออกมาอย่างเงี้ยมันผมว่ามันก็ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงนะที่จะผิดพลาดแล้วอีกอย่างหนึ่งประวัติเขามีมาเนี่ยใช่ไหมเขามีคะแนนมาแล้วอะไรแล้ว
ครับ ครับ
เขาคือเหมือนว่าเขาพัฒนามาแล้วนะว่าการให้ลูกจ่ายลูกเป็นยังไง ผมก็ถึงยึดหลักอย่างเงี้ยผมส่วนมาก บางคนจะมองว่าเราเล่นงัวสายเก่าเอ้ยใหม่ๆมานี่สังเกตไหมผมไม่เอามาใช้เลยที่ฮอตมา
ครับ
อะไรตองหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็เฉยๆอย่างอะไรสายสโมกกิ้งกันอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยผมก็เฉยๆ
ว่า ครับ
นี่หรือเราไม่ค่อยคุ้นชื่อก็ไม่รู้นะผมก็ยังไปชอบ คารูโปจินี่ที่เราใช้แล้วเอ็กซเรย์825อย่างเงี้ย
ครับ
ครับมันก็จะไปมองหรือมันก็ไปดูทาง V8 เขาก็กล้ามเนื้อดีเราก็มาใส่ของเรา มันก็พอได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ไอ้ บางคนพ่อใหม่ๆมาเมื่อก่อนเนี่ยลอฟอร์ดเนี่ย ตอนเข้ามาใหม่ๆฮอตฟืดเลยนะ
ครับ
ไอ้ตัวของอาจารย์สำริดนะไอ้จีได้แกนแชมป์อะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราฟอร์ดกำลังมาเลยผมเห็นมันเล็กๆอย่างไอ้ตัวนี้โหยังหมูเลยนะ
ครับ
ผมไปดูที่ฟาร์มเหมือนไอ้ตัวนี้ที่อยู่กับแม่มันแล้วมันก็ไปได้ไปแกนแชมป์ไอ้ก้าเนาะมันมีไอ้ก้ากับไอ้แก้ว
ครับ
ไอ้แก้วมันตัวขาวๆ
ครับ
ไอ้ก้ามันไปได้ไอ้แกนแชมป์ที่งานกำแพงแสน ตอนนั้นเราฟอร์ด แล้วในสนามประกวดเนี่ยโอ้เราฟอร์ดตอนนี้เงียบไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มาใหม่อะไรแต่ตอนนี้มันโหงวดไม่เจ๋งจริง มันต้องไงอะผลงานต้องจัดจริงๆมันถึงจะเป็นกระแสให้ได้อะ
ครับ
เนาะอย่าง CY 1096อย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ คือมันต้อง
ทั่วบ้านทั่วลูก CY ใช้คำพูดนี้แหละ CY มีตั้งหลาย CY นะจริงๆเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้จักแล้วลูก
ครับ
CY มันยังไงเอ๊ะ CY 023ผมก็เคยซื้อมาใช้นี่อยู่กับหมอพัดเนี่ย CY 023มีตัว
ครับ
มันก็มีหลายตัวเอา CY ผมก็มารู้แต่อย่างว่า ไอ้ CY 096มันดังทางอีสานอีสานเขาไม่ได้งัวเลือดร้อยหรอกผสมนี่แหละราคาแสนนี่แหละเขาก็แสนนะอ้าวเห็นไหมสวยๆก็แสนหลักแสนนี่แหละแล้วสวยสวยจริงด้วย
ลูกกระทบลูกผสม ครับ ครับ มันเกิดมาเพราะอย่างนั้นแหละครับไอ้ CY อ่ะ
ครับนั่นแหละมันก็เกิดใครก็ CY ดีลูกไม่ใช่ CY แล้วก็บอก CY
ครับ ลูกผสมนี่ยิ่งหลอกง่ายเลย
ก็เหมือน ไอ้บอยอะ แต่ผมว่านะแม่งัวไทยใหญ่อะ เขาใหญ่ๆงงๆใส่เฮใส่พวกนอก
ลูกกระทบอะนะครับ
ใส่เนี่ยไปฮะบามันเนี่ย ไอ้ยิ่งของนอกด้วยแล้วโอ้โห
อู้ลูกสวยมาก
สวย
และโตไวมากนะครับ
ครับ มันเป็นโครงสร้างใหญ่
ครับ
แต่ทีนี้มันจะนิ่งไม่นิ่งบางตัวมันก็อาจจะเล็ดลอดบ้างอะไรบ้างก็
มันก็ไม่เหมือนเลือดร้อยนะครับ
ครับ ก็ นโยบายปีหน้าเนี่ยผมคงจะต้อง เป็นแยกเพศหมด
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่แยกเพศไม่ได้แล้วถ้ามันเป็นตัวผู้และแยกเพศก็อยากจะเป็นนำเข้าแต่นำเข้าผมยังไม่เคยพลาดเลยนะ
ครับ
แยกเพศนำเข้าที่เอามาใช้เนี่ยนะถ้าของนอกอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่เคยปิ้นเป็นตัวผู้ไอ้ผสมไม่ติดนะถือว่า เป็นธรรมดาเนาะมันไม่ติดก็คือไม่ติดไม่เป็นไรแต่คือว่าถ้าติดแล้วเปอร์เซ็นต์ตัวเมียอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เคยพลาดหรอก
ครับ
แต่
กว่า
อีกคู่นี้เดี๋ยวได้ลุ้นหรอกปีใหม่ไปแล้วไอ้นั่นมัน ไอ้ V8 274ไอ้นี่มอนเต้ผมก็ไม่รู้จักหรอกพอดีไปงานนี่แหละ ไปพรชัยเราก็เคยซื้อประจำอะเนาะ
ครับ
บอกเหลือแต่มันเอางั้นเอา5 หลอดเราก็เคยซื้อ
แยกเพศทั้งคู่ไหมครับอาจารย์
ก็แยกเพศครับ
โอ้ นี่นะครับ
มอนเต้ก็แยกเพศมอนเต้เป็นวัวแดงผมถึงมาใส่โบ๊ทไงก็ใส่ V8 ไปดอกนึงอะนะ ไม่ติด
<chuckles>
5,500 นะ V8 นะ ไอ้ V8 274เนี่ยไม่ติด
ก็น่าจะเป็น แนวทางที่ดีนะครับสำหรับแยกเพศ
ครับแยกเพศเนี่ยอย่างพวกบีวัวน้อยๆเนี่ยผมว่าอย่างแม่สองแม่เนี่ยแยกเพศนะครับใส่ไปเลยเอาแพงๆนะครับมันก็ไม่ เราไม่ต้องถึงขนาดหลักหมื่นอย่างเขาก็ได้ 5,000 6,000 นี่แหละครับใส่ไปเถอะ
ครับ
มันคุ้มครับ
เอาเพราะว่ากว่าจะได้ กว่าจะท้องกว่าจะติดแล้วออกมาตัวผู้อย่างนี้มันก็เหนื่อยนะครับ
เอ้าก็ไม่รู้แล้วครับราคาก็ห่างกันนะไม่ว่าใครอ่ะ
<chuckles>
จะไม่ว่าฟาร์มไหนตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมันก็ห่างกันเกินครึ่งอ่ะพูดภาษาอย่างเงี้ย
ทุกฟาร์ม ครับ ครับ
ห่างกันเกินครึ่งนะครับ
เลี้ยงเท่ากันทุกอย่างเลยครับ
ครับ ก็ไม่รู้ละก็ ถ้าแยกเพศอ่ะผมถึงยุไอ้ที่ว่าอยู่บ้านเบิกที่ว่าไปของน้องบอกกล้าหน่อย แล้วน้ำเชื้อแพงๆเขานะอย่างของฟาร์มพี่ศักดิ์เขาที่ชื่อศักดิ์ที่ว่านำเข้านะที่นั่นน่ะเขาก็โอ้โหนั่นก็ดาราเล่น
ครับ
น้ำเชื้อเลยนะอะไรแพงไม่ว่าขอให้ชอบมาใหม่โอ้ผม
ครับ
เขาก็ยังบอกมาเอาดิแล้วเขาก็ รู้สึกเขาจะมีพันธสัญญากันกับไอ้ NC ของคุณไฮเขานะเหมือน
อ๋อครับ
เหมือนกับแบบใช้คำพูดไงเหมือนเป็นพวกกันราคาก็จะไม่ได้แพงอะไรแล้วก็ไม่ได้ซื้อขายกันอะไรเงี้ย
รู้จักกันสนิทกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ถูก อะไรก็ยังไม่ได้ไปดูเขาเลยนะเห็น ว่า
ผมก็ว่าจะไปตามอีกอยู่นะครับ
เขาก็ทำน้ำเชื้อที่ผมดูในที่แบบมาทำคลิปเขานะเขาก็เป็นบริษัทเขาแล้วนี่นะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็เขาจะรู้สึกว่าจะเล่นสาย V8 เป็นหลักนะ
ใช่ครับ
ทางนั้นน่ะแล้วตอนนี้เห็นว่าที่แบบมาไปทำเขาโละงัวในออกใช่ไหม
ครับ
เอานำเข้าหมดอย่างเงี้ย
ชุดนำเข้าก็ ลูกชุดแรกก็เริ่มโตแล้วครับตอนเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวอีกปีหน้านี่ก็โอ้โหมันก็เยอะแยะไปเขาเข้ามา
เต็มเลย ครับ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวแล้วครับผมว่าตอนนี้นะเป็นโอกาสทองเลยคนที่จะซื้องัวเลี้ยงก็เลือกเอา อย่างเราไม่ได้นำเข้าแต่ผมก็คิดว่ามันต้องทำได้นะมันก็ไม่หนีกันนะมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย
โอ้โห เราซื้อมาแล้วก็ผสมไปเรื่อยเดี๋ยวในเพชรมันก็เป็นนอกอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับเราไม่ต้องว่านำเข้าไม่นำเข้าตอนนี้ผมว่าแหมบางทีไปเทียบกันแล้วมันก็กินกันยากเหมือนกันนะ
นะครับ
นำเข้าก็ไม่นำเข้าเนี่ยลูกนำเข้าก็ได้ไปแบรนด์ดีหน่อยว่างัวนอก
ต้องดู ครับ
แต่ของเราก็อย่างที่เราไปดูของบ้านเบิร์แม่ยายน้องตัวนั้นซื้อไปเราไปปล่อยในฝูงอ้าวก็ไม่รู้ว่าใครกินใครเอาเดียว
ครับ มันต้องดูตัวนะครับ
ครับมันก็อยู่ที่เราด้วยเราปรับตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะ เอาสักแม่หนึ่งเพื่อที่จะเป็นตัว เอามาปั้นอีก
ครับ
คิดแล้วลูกที่ออกมาพอไปเห็นลูกเขาก็เอ๊ะลูกวัวขนาดนี้เราทำได้นะเนี่ย